หวัดดีครับ หวัดดีตอนเช้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มาอีกแล้วครับ มีสาระดีๆ มาบอกมากล่าวพี่กล่าวน้อง เพื่อเป็นข้อระวัง เพื่อลดการสูญเสียในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมือใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นรู้แล้วก็ขอให้มีหยังดีๆ ก็แนะนำกันเด้อครับเด้อ ที่ผมแยกคอกแพะคอกแกะออกจากกันเพราะหยังครับ บางคนที่เพิ่นลงคลิปลงยูทูบ เพิ่นก็ว่าเลี้ยงนำกันก็ได้ครับ เลี้ยงนำกันก็ได้ก็จริงอยู่ครับ แต่ตอนกินตอนอยู่นะครับ แกะเพิ่นสิมีนิสัย กินอยู่กินก้มหน้าก้มตากินบ่กวนบ่วนกันเนาะครับเนาะ สำหรับแพะเพิ่นสิมีนิสัยหวงอาหาร ดุร้ายครับ เพิ่นก็สิซนเนาะครับเนาะ แกะกินอยู่ดีๆ ก็ซนอย่างแฮง บางทีเฮาก็บ่รู้ เฮาก็คิดว่า ถ้าเฮาบ่อยู่นำอีหลี เฮาก็สิบ่รู้เนาะครับเนาะ เห็นแพะเห็นแกะซึม ก็คิดว่าเป็นหวัดเป็นไข้ บางทีก็บ่แม่นครับ โดนไอ้แพะซน ซนอย่างแฮงจั่งซี้ก็อาจสิเจ็บข้างใน เพื่อลดการสูญเสียเนาะครับเนาะ เฮาควรแยกคอกกินกันครับ แม้กระทั่งตอนหลับตอนนอนก็ซนกันเด้อครับเด้อ บ่ให้ใกล้ครับ แพะนี่สินิสัยค่อนข้างเกเรแหน่จักหน่อย อันนี้เอามาเว้าให้พี่น้องมือใหม่ที่ควรที่เลี้ยงนะครับ ให้วางแผนแยกออกจากกันให้ดีตอน แม่นบ่แยกไกล กินร่วมกันกะแบ่ง ให้มีแนวกั้นเวลากินก็ได้ครับ เพื่อลดการสูญเสียเนาะครับเนาะ เสี่ยงอยู่ครับ อันนี้ก็เกิดการสูญเสีย ผมก็เกิดการสูญเสียมาแล้ว ก็เลยมาเว้าเป็นสาระให้พี่น้องได้ควรระวังเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็มีแนวบอกแนวมาเว้าสู่ฟังเท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้ามีอิหยังที่เกิดจากประสบการณ์จริง ก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ถ้าอยากเรียนรู้ร่วมกันก็กดติดตามเด้อครับเด้อ กดแชร์ให้พี่ให้น้องฟังเบิ่ง เพื่อเป็นข้อระเวียงระวัง เอาคลิปนี้เอาไว้นี่ซะก่อนครับ